เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำอาหารบ้านๆ เมนูบ้านๆ กันนะคะ จากท้องทุ่งนาค่ะ ก้อยหอยเชอรี่ มีไผเคยกินแด่น้อ ขออนุญาตเว้าหลายๆ ภาษาเด้อค่ะมื้อนี้ ก่อนอื่นกะ วิธีการล้างกะมีอยู่แล้วนะ คลิปสั้นเด้อค่ะเด้อ ไปเบิ่งเด้อ หั่นหมากหอยเป็นชิ้นแล้วแต่มักเด้อค่ะ บางคนอาจสิแบบเอาคำใหญ่ๆ ไปเลย เป็นหน่วยไปเลยซะนะ หัวใหญ่ๆ บ่ต้องซอยนะคะ วัตถุดิบก็มีแค่นี้ วัตถุดิบเฮาบ่เยอะนะคะ ผู้ใดอยากใส่หอมใส่หยังหลายๆ กว่านี้ก็ใส่ได้ค่ะ อ่ะ มาปรุงค่ะ พริก อาจจะใส่พริกป่นได้นะคะ ใส่หอม น้ำปลา ปลาร้า ผงชูรส บีบมะนาว สำคัญคือออกเปรี้ยวนิดนึงเนาะ ก้อยหอยมันสิแซ่บค่ะ ข้าวคั่วนี่ถ้าได้คั่วใหม่ๆ นี่จะหอมมากนะคะ เอาข้าวคั่วใส่ลงไป คน โคเล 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 จากนั้นก็เอาหอมมาโรยค่ะ พอถึงขั้นตอนโรยหอมนี่ก็คือเรียบร้อยละ นี่ อร่อยแซ่บเวอร์ หมากหอยก็บ่หยาบเด้อค่ะ แซ่บมาก เป็นหอยเชอรี่จากนานะคะ ถ้าเป็นหอยเชอรี่ที่สีทองที่เขาเรียกนะ อยู่นาเรามีนะ จะอ่อนจะอร่อยมากจ้า